ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับ on hand นะคะเล่มที่3นะคะก็ จะเป็นเรื่องของคำอุทานนะคะ ซึ่งคำอุทานนะคะเป็นอย่างไรเราก็มาทำความเข้าใจกันเลยนะคะคุณครูก็จะอธิบายสั้นๆให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะคำอุทานนะคะ คำอุทานก็คือคำนะคะคำอุทานคือคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างจากเสียงของคนธรรมดา เพื่อที่แสดงอะไรคะแสดงอารมณ์ แสดงความรู้สึกต่างๆของผู้พูดส่วนมากนะคะคำอุทานมักจะปรากฏอยู่หน้าประโยคนะคะ นิยมใช้เครื่องหมายอัศเจรีนะคะเครื่องหมายอัศเจรีก็คือเครื่องหมายตัวนี้ นะคะกำกับหลังคำอุทานนั้นนะคะซึ่งคำอุทานนั้นก็จะแสดงอะไรคะ แสดงอารมณ์และก็ความรู้สึกนะคะเนี่ยคำอุทานนะคะจะแสดงอะไรคะ แสดงอารมณ์และก็ความรู้สึกต่างๆเมื่อมันเป็นคำอะไรคะคำอุทานหลังคำอุทานจะมีอะไรคะจะมีเครื่องหมายอัศเจรีคือเครื่องหมายอันนี้ เครื่องหมายตัวเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าเครื่องหมาย อัศ เจ รี นะคะ จะอยู่หลังคำอุทาน นะคะทีนี้เราก็มาดูกัน ส่วนมากนะคะคำอุทานเนี่ยจะแสดงความรู้สึกเช่นคำว่า นี่แน่ เฮ้ นะคะแสดงถึงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว โอ้ว้ายแสดงถึงความอะไรคะตกใจ นะคะโธ่โธ่เอ้ยแสดงถึงอะไรคะความเสียหายผิดหวังหรือสงสาร หมี ดูดูนะคะแสดงถึงความไม่พอใจโกรธเคืองนะคะ โอ้โหอันนี้หมายถึงอะไรคะประหลาดใจก็เลยอะไรคะโอ้โห อื้ออ๋ออันนี้หมายถึงว่าเข้าใจนะรับรู้นะคะโอ๊ยอันนี้แสดงถึงความเจ็บปวดนะคะ เฮ้ออันนี้หมายถึงว่าโล่งใจนะคะอันเนี้ย ชัยโยเฮ่อันนี้ก็แสดงถึงความดีใจนะคะ เฮ้ออันนี้ก็แสดงถึงความอะไรคะท้อใจแล้วก็เบื่อหน่ายนะคะคำอุทานเหล่านี้นะคะคำอุทานที่กล่าวมาข้างต้นนี้จะอะไรคะ แสดงอะไรคะแสดง ความรู้สึก นี่ นะคะ คำอุทานมีไว้เพื่ออะไรคะแสดงความรู้สึก และก็มักจะอะไร มักจะ อะไรคะมักจะ แสดงออกมาแบบไม่รู้ตัว อย่างเช่นนักเรียนนะคะ เดินไปเหยียบน้ำ เดินไปเหยียบน้ำ จะอุทานว่ายังไงคะ โอ๊ย นะคะ จะอุทานว่า โอ๊ย เพราะว่าอะไรคะ มีการเจ็บปวด ก็จะอุทานแบบเราไม่ได้คิด เราไม่ได้ตั้งใจมาก่อน เราก็จะอุทานออกไปตามความเคยชินนะคะ แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะเดินเดินมาแล้วทำอะไรคะ ทำส้มหล่นจากมือ อุ๊ย อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คำว่า อุ๊ย โถ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้อ ชัยโย แหม อะไรพวกนี้ ว้าย โอ้ นะคะ คำพวกนี้เป็นคำอุทานที่อะไรคะ เปล่งออกมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ อันคำพวกนี้จะมีอะไรคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์ คือเครื่องหมายตัวนี้นะคะ อยู่ด้านหลังของคำอุทาน และคำอุทานก็จะมัก เปล่งเสียงออกมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะ ไม่มี ข้อในการใช้ที่ยุ่งยากมากนักสำหรับคำอุทานนะคะ ก็คุณครูก็มีทริปเล็กๆนะคะมา แนะนำวิธีการใช้คำอุทานที่ถูกต้องให้กับนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนที่ฟังจนจบคลิปของคุณครูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน on hand นะคะ ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ดูว่าเราจะได้คำทั้ง7ชนิดคำไหนไปบ้างนะคะ ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในวิชาภาษาไทยของครูวันนี้ ขอบคุณค่ะ